ภาพที่เห็นนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ขณะเข้าเคลียร์พื้นที่ของกำลังพลกองร้อยทหารพรานที่ สามสองศูนย์เจ็ด หลังเกิดเหตุปะทะกับคาราวานลำเลียงยาเสพติดในพื้นที่ภูเขาสูงชันใกล้กับชายแดนไทยเมียนมาในเขตบ้านนามะอื้นตำบลแม่อายอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเหตุเกิดเมื่อช่วงสายวานนี้ค่ะขณะกำลังพลกองร้อยทหารพรานที่ สามสองศูนย์เจ็ด ลาดตระเวนเฝ้าตรวจพื้นที่พบกลุ่มชายต้องสงสัย สามถึงห้า คนสะพายเป้หลังเดินเท้าเข้ามาจึงส่งสัญญาณเพื่อขอตรวจค้นแต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ใช้อาวุธปืนไม่ไม่ทราบชนิดนะคะยิงใส่เจ้าหน้าที่เพื่อเปิดทางหนีหลังจากยิงตอบโต้กันได้ไม่นานเสียงปืนสงบลงพบว่าเจ้าหน้าที่ทุกนายปลอดภัยส่วนกลุ่มผู้ลำเลียงยาเสพติดคาดว่าล่าถอยกลับเข้าไปในเขตประเทศเพื่อนบ้านจึงวางกำลังปิดล้อมจุดเกิดเหตุเอาไว้และเรียกกำลังเสริมเข้ามาเคลียร์พื้นที่
โดยกำลังเสริมต้องนำรถจักรยานยนต์มาใช้ในการเดินทางนะครับ เนื่องจากพื้นที่จุดเกิดเหตุไม่เหมาะกับการใช้รถยนต์ ทั้งนี้ผลการเข้าตรวจสอบพื้นที่พบกระสอบดัดแปลงเป็นเป้สะพายหลัง สาม เป้นะครับ เปิดดูภายในพบยาบ้าประมาณ สามแสน เม็ด นอกจากนั้นยังพบอาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์อีก สอง กระบอก และพบร่องรอยการหลบหนีมีรอยเลือดหยดเป็นทางครับ สันนิษฐานว่าในกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ เบื้องต้นประสานกับพนักงานสอบสวนสภ.แม่อายเข้ามาดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปนะฮะ ต้องบอกว่าเรื่องของยาเสพติด
ค่ะ
มีทุกวันจริงๆนะครับ
จริงค่ะแล้วก็แต่ละล็อตคือไม่ใช่น้อยนะคะ
นะอย่างวันนี้เนี่ยก็สามแสนเม็ดนะครับ
สามแสนเม็ด
แล้วก็มีการยิงปะทะตามแนวชายแดนแบบนี้ ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ตอนนี้ทำงานแข่งขันจริงๆ
บ่อยครั้ง ใช่แล้วค่ะที่